สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ นี้ผมมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะฮะ เป็นกล้วยนะครับ กล้วย rare item ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นกล้วยนากนะครับ กล้วยนาก มีออกเครือละ คือไม้ที่ออกเครือแล้วคือเราทำเป็นหลักฐานได้เลยครับว่าสายพันธุ์แท้ครับ นี่ครับด่างลงเครือมาเลย หลายใบด่างนะครับ อันนี้ถ่ายถ่ายลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมใช้บันได ปีนขึ้นมานะครับ นี่ครับ ปีนขึ้นมาทำให้ เก็บไว้ ฮะ อันนี้หน่อหน่อเขา เดี๋ยวผมทำจำนวนนิดนึง นี่ครับ ด่าง ก็คือลักษณะ ก้านก้านเขาออกสีม่วงๆนะ ตรงกลางเห็นไหมครับ แล้วเขาจะเป็นขาวๆน้อยๆหน่อยเด่นไปทางเหลืองนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นกัดสีจะออกขาวๆนิดๆ คือไม้ต้อง คือกล้วยเนี่ย ถ้าออกเครือแล้วอย่างเราเราทำอย่างเงี้ย คือชัดเจนไง ว่าของแท้นะครับเนี่ย นาค นาคจริงๆ ก็รอจนกว่าเขาเนี่ยออกเป็นลูกลูก นี่ครับ เปลือกเปลือกเขาก็เป็นสีนี้เลย สีนาคนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆ มันก็จะจะมีรอยด่างบางๆ ผิวเขาค่อนข้างหนาครับ ก็สีสีด่างเลยแบบ อาจจะลงไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวถ่ายถ่ายอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าผมนั่งบันไดอยู่ สูงนะครับ ต้นนี้สูงมาก สมบูรณ์ เดี๋ยว ผมหามุมก่อน ครับ ดูใบเขาใบด่าง เสียดายลมแรงครับ ตี ใบหักบ้าง ใบแตกใบฉีก นะครับ เดี๋ยวพยายาม วันนี้มันพื้นที่จำกัดนะครับ กลัวร่วงด้วยครับ พยายามจะถ่ายให้ อาจจะทุลักทุเลหน่อย ฮะ นี่นี่ เนี่ยครับ อ่า นี่ ด่างลงก้านนะครับ สวย สูงสูงสูง นะครับ ต้นทุเรียน นี่ เดี๋ยวผมลงไปถ่ายข้างล่างดีกว่า เริ่มไม่ถนัดละ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ โอ้โห กล้องก็ส่ายกัน แหม อ่ะ ครับ กล้วยนากด่าง เดี๋ยวค่อยๆลง สูง สูงก็ทำอะไรไม่ได้ ครับ เพื่อนๆ เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นกล้วยป่า เนี่ยกล้วยป่า นอกเรื่องมาหน่อยนึงก็ได้ นี่ เขาก็จะด่างด่างเป็นแบบ เป็นลงลูกนะครับ นกมากินไปละอืม ปลูกไว้เลี้ยงนกครับ แต่ถ้าเกิดราคามาก็เลี้ยงตัวเอง นี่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  โอ้โหลงมาค่อยชื่นใจหน่อย กลัวตก <coughs> อ่าประมาณนี้ นากด่าง นะครับเดี๋ยวถ้ามีหน่อผมจะ แบ่งนะครับแต่เพิ่งแยกไปตั้งแม่ได้อีกแค่แม่เดียวเอง ครับเพราะว่ามันขึ้นมาเนี่ยมันมันเขียวเขียวไปสองหน่อละ ออกมาก็รอลุ้นต้นนี้ผมเลยปล่อยตั้งแม่ต่อแล้วก็มีที่ไปลงไว้สวนนะครับต้นหนึ่ง ก็ ถ้ามีหลายๆต้นก็น่าจะพอแบ่งเพื่อนๆได้ครับ มีน้อยเราก็กลัวมันมันมีเขียวออกมายัง มันไม่ค่อยนิ่งไม่มีจำนวนด้วยไหนมีจำนวนอ่ะผมไม่ค่อยหวงหรอก บทจะขายถูกขายถูกเลย บางครั้งขายแพงเพราะมันมีน้อยครับ นี่มันมีผลติดมาแล้วผมก็ ถ่ายไปเป็นหลักฐานให้ดู ว่าต้นนี้เลยเดี๋ยวผมทำเป็น ลงเป็น YouTube ไว้ด้วย ครับรับประกันครับสายพันธุ์แท้ครับนากด่าง rare item เลยนะครับตัวนี้กล้วยนากด่างนากใบด่าง โอเคครับงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวแดดมันจะแรงแล้วแล้วถ่ายไม่สวยละ สวัสดีครับผมกล้วยนากด่างครับกล้วยนากใบด่าง